เสียงที่คุ้นเคยของคนกรุงเทพเมื่อรถรางยังทำหน้าที่เป็นพาหนะสำคัญในตัวเมือง ช่วงแรกมักเรียกชื่อของรถรางตามชาวต่างชาติว่าแตรมเวย์หรือรถไอ คือชื่อที่ชาวบ้านพูดกันติดปาก รถรางในกรุงเทพมหานครถือว่าเป็นรถรางแห่งแรกของเอเชีย เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ในระยะแรก รถรางใช้รถเล็กสี่ล้อเทียมด้วยม้าสองคู่ แต่ด้วยความกลัวว่าจะเป็นการทรมานสัตว์ และค่ารถที่แพงเกินไป คนจึงใช้บริการน้อย ไม่คุ้มกับต้นทุน จึงมีการพัฒนานำไฟฟ้ามาใช้แทน ภายใต้การดำเนินการของบริษัทคนเดนมาร์ก ในสมัยรัชกาลที่ ห้า เช่นกัน ถือว่าเป็นรถรางไฟฟ้าสายแรกของโลกที่เกิดขึ้น ลักษณะของรถรางไฟฟ้าใช้การขึงสายไฟเปลือยเหนือรางไปตลอดมีสาแหรกเป็นแท่งเหล็กยักษ์ติดบนหลังรถ เพื่อรับกระแสไฟฟ้าเข้ามายังเครื่อง ช่วงเริ่มกิจการรถราง เปิดการเดินรถในสายที่สำคัญสำคัญเพียงไม่กี่สาย คือสายพระบรมมหาราชวังบางคอแหลม ต่อมาเรียกว่าสายหลักเมืองถนนตกถือเป็นรถรางสายแรกของเมืองไทย ซึ่งปัจจุบันยังเป็นเส้นทางสุดท้ายที่มีหลักฐานหลงเหลือเกี่ยวกับรถรางมากที่สุด และทำให้เราได้หวนคิดถึงรถรางในกรุงเทพมหานครได้อีกครั้งบริเวณถนนหลักเมืองที่คั่นระหว่างศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครกับอาคารของกระทรวงกลาโหม โดยตลอดแนวของถนนเราจะพบรางของรถรางซึ่งเกือบจะกลืนไปกับผิวของถนน เมื่อออกจากถนนหลักเมืองไปตามเส้นทางของทางเดินรถรางสายนี้ในปัจจุบัน เราไม่พบร่องรอยของรถรางอย่างเห็นได้ชัด เพราะถูกปิดทับเพื่อใช้เป็นผิวการจราจรแทนแต่ในรอยของอดีตย่อมจะมีสิ่งมีค่าให้เราได้พบเจอ นั่นคือป้ายจอดรถรางที่หน้าร้านแสงทองเมชชิเนอรี่ เวิ้งนครเกษม เป็นป้ายที่ยังคงหลงเหลือในสถานที่จริง ป้ายจอดรถรางมีลักษณะเป็นป้ายเดี่ยว สามเหลี่ยมสีแดง มีดาวสีขาวห้าแฉกอยู่ตรงกลาง หมายถึงเป็นจุดรับส่งคน
ตอนนั้นยังเด็กมากไง อายุเพิ่งจะ เจ็ดแปดขวบเองนะ ก็ได้นั่งแล้วก็แบบว่ามันมีรางรางรู้สึกรางหน้าจะเป็นรถพิเศษ จะมีเบาะนั่งค่าค่า รู้สึกค่าโดยสารมันจะแพงประมาณยี่สิบห้าตังค์หรือห้าสิบตังค์จำไม่ค่อยได้แต่ถ้าท้ายสุดนะก็จะเป็นรถธรรมดาจะไม่มีเบาะนั่งเป็นรางไอ้ไม้อะแบบเก้าอี้สนามอย่างนั้นนะลักษณะนั้นแรกๆหายมันก็เสียดายนะ เพราะว่าประเทศอื่นเขาลักษณะรักษาวัฒนธรรมทำไมประเทศเรารู้สึกจะทำลายหมดทุกอย่าง วัฒนธรรมตัวนี้ก็ไม่เก็บ
ในหลายประเทศแถบยุโรปมีการใช้รถรางไฟฟ้าเป็นพาหนะให้บริการภายในตัวเมืองและระหว่างเมือง เช่นประเทศโปรตุเกสที่รถรางยังคงความเป็นเอกลักษณ์ในการให้บริการ ควบคู่กับรถรางรุ่นที่มีความทันสมัยกว่า ถนนเจริญกรุงถือว่าเป็นถนนสายแรกของประเทศไทย และการคมนาคมที่ไม่สะดวกสบาย สัมปทานรถรางจึงเปิดการเดินรถบนถนนสายนี้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตลอดเส้นทางที่มุ่งหน้าไปจนสุดถนนตก ไม่สามารถพบร่องรอยของรถรางได้อีกแล้ว นับตั้งแต่สิ้นสุดดำเนินกิจการของรถรางลง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นเวลากว่า สี่สิบสี่ ปีมาแล้ว เมื่อถึงจุดจอดรถรางที่ถนนตก เป็นปลายทางของเส้นทางสายบางคอแหลม ไม่พบร่องรอยเหลือแล้วก็ตาม ทิ้งไว้แค่ความทรงจำ แต่เรายังพบตัวรถรางภายในการไฟฟ้านครหลวงเขตยานนาวา จอดทิ้งไว้เป็นบทบาทสุดท้ายของแทรมเวย์ในบางกอกณปัจจุบัน